แก้ว
ใจเย็น
ทางเราแจ้งมาว่าพบรถของคุณวิกันดาและคุณแก้วตา เกิดอุบัติเหตุอยู่บนถนนข้างหน้านี้ครับ
อุบัติเหตุ แล้วเขาเป็นอะไรมากป่ะครับ
แก้ว เฮ้ยคุณวิคุณวิครับ
แก้ว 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 แก้วอย่าเป็นอะไรนะแก้ว แก้วพี่ขอร้องนะแก้วอย่าเป็นอะไร
คุณวิครับ
แก้ว แก้วอย่าเป็นอะไรนะ พี่ไม่ยอมนะแก้ว
คุณวิต้องอดทนนะ คุณวิต้องผ่านให้ได้ ผมรู้ว่าคุณวิทำได้คุณวิครับ คุณวิครับ
แก้ว จะเป็นอะไรนะ ขอร้องนะแก้ว แก้วต้องฟื้นขึ้นมานะพี่อยู่คนเดียวไม่ได้นะ พี่ขอร้อง แก้วฟื้นขึ้นมาหน่อยสิ แก้วตายไม่ได้นะแก้วเข้าใจไหม แก้วได้ยินพี่ไหม แก้ว แก้ว ทำไม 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 ทำไมมันต้องเป็นแบบนี้
คุณ ใจเย็นก่อน เชื่อผมสิ
แก้ว
วันชัย วันชัย
แก้ว
วันชัย
พี่ทนไม่ได้แก้ว
ใจเย็นก่อน
แก้ว แก้ว
ใจเย็น
ทำไมมันเป็นแบบนี้
วันชัย
ทำไมไม่ได้
เชื่อผม ว่าไม่มีอะไรจะเกิดขึ้น ทุกอย่างมันจะดีขึ้น
แก้ว